สบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ยบ่สุขสุขคน พ่อ
พ่อส่งน้องมอสคือเก่าป้าลุง
สาวจอยสิเข้าครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตำมะขามตำกระปุ้นว่าซั่น
โฆษณาให้เราบ่ เดี๋ยวเลย
หลังจากขึ้นจากดำไห้ดำหน้ากับ จอยสีผมมันคือเลิศเฮ้ย
เออสาวจอยคืองามได้สีผมเนี่ยเจ้าน่ะ
งามมีสีผมจะจ่อยนะ
ก่อนที่ยังสาวจอยสิไปซื้อมาเนาะ
เอาไปล้างให้สาวจอยเนี่ยมะขามนะบ้าง ตำ จะเข้าครัวตำมะขามให้ผัวเพื่อนกิน ค่ะ
เฮ็ดเอื้อย เอื้อยสิล้างมะขาม
ลุงแหละเจ้านางเห็นยัง ฮะ พี่น้องลุงแหล่เราเห็นยังในแจนะ
จากเห็นยัง
แซ่หน้าผู้สาวบ่ได้นี่คือเป็ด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 อยู่แท้
มีมันกิน ลองยาเอายา
อ๋อหมูเอามาจากเฮือนมันโอ้แจ่วแซ่บเลยนะ แจ่วแซ่บค่ะมาเด้อเจ้าลุงแหล่มากินแม่ขาวนี่ ฮะ มันมาแตกเด้
ว่างมาโทรศัพท์หาลุง
จับตัวเดียวกับพ่อบ่จักเคยตัวนี้ได้กับต้มหรือเป็นอะไรเนาะ อ๋อ เขาจะบ่กินน้ำเนี่ย
เรายังพอจะกินนะ
ต้มเนาะ
เค็มละ
มีแสบกำลังสิซอยพอหรือว่าสิหุ่นพอพูดหรอก
สวัสดีป้าลูกกำลังเฮ็ดอันกับข้าวตอนเที่ยงฮักก็ถึง
ออกมาน้องไหนมา แตบออกมา
บ่ละโอ้ บ่อย่าวนพอ
ออกมาออกมามา
อย่าวนพอลูกวะโอ้ยพอแล้วลูกไว้โอ้ย
เอาตัวแรกตามตัวแรกก่อนเฮ้ย ใส่หมกพริก
เอาเลยจ้ำนี่
มะขาม น้ำลายแตกเด้
อย่าวนพออย่าวนพอลูกวะโอ้ยพอแล้วนะ
อย่าปะปุ่ม
เฮ้ยกินข้าวแกงหมูอ่ะน่ะ กินมั้งแกงหมูน่ะ หรือว่าต้มมาม่า
อย่าปากอย่าปากแม่ท้องมาโอ้ยอย่าเด้
มันบ่มันอยากแสดงในบักมี่นะ
แล้วก็สิเอามือมาแรง
บ่นี่
อยู่บ่เรื่องน้ำปลาจำเจอกับบ่มี
ต้มปลาบ่
เห็นหลายคนอย่างนี้แหละ
มันอันนี้เด้มันอยากแสดง สาวจอยเข้าครัวตำมะขามค่ะ
กำลังมะขามให้ผัว
เอ้ยมักตำมะขามมันก็ใส่กระเทียมดิเฮ้ยเสี่ยว เออ สูตรมึงบอก
กินอยู่จะคำหนึ่ง
กิโลครับ
บ่ตาย
โอ้หิวขาว โอ้คำขาว
เออ
พวยเอื้อย
หั่นเลยบ่ปลาเลย
เผ็ดๆเลย
น้ำบัด
ตำมะขามใส่อันผักขะแยงไปหน่อย
น้ำตาลมีบ่
มีพี่มีหวด
ตามเด้อหัวหาง
เอาโลด
นาว
มังนาวก็จะเป็นหน่วยใหญ่อยู่ตกใจ ป้าตัวมังนาวอยู่กระดอกกระเดียแท้นะ
ที่หั่นแล้วลูกบ่
พี่น้อง
มันจะแซ่บหั่นอย่างโลกปลานี่ถ้าอันนั้นมันสิหมุนค่อยๆหั่น
ถ้ากระซับตอนมาบ้าง
ไม่ต้องใส่หวานเลยเองบ่กินหวานเลย
เออ
เธอตำบ่เป็ด
อืม
เป็นละมันตำมะขาม
เธอไปกินแต่เฮ้ยฮะ
มาห้ามนอนตื่นพอสิพาลูกป้าน้ำห้วยแม่ลูกกันจากไปดีเลยน้ำห้วยน้ำห้วย
มาเพิ่นบ่ได้ไปเอา
เออ
ปีนี้มันเป็นนั่นแหละ
น้ำมากเลยครับ
ปิงหาว อันเป็นไงแจ่วบองนะแซ่บอยู่ เอามาทะละกินสำไดมาทะละลองสำ
หนากินเลย
สามกระปุก3 กระปุก50,000
ถ้าแม่นมีกลิ่นแมงดานี่แห่งขาดอาย
อืม
กลิ่นมันบ่อยากนั่นเนาะถ้าเจ้าเห็ดกันทาง
ปลาแดกบองวังเวียงพี่น้องเอ้ยค่ะ
โอ้
ของฝากวังเวียง
โอ้เสียงจากทางเฮาก็มีเนาะเกี่ยวเนาะ
แต่พี่นางอันล่างมาด้วยมันผักขะแยงให้จอยดู พอแล้วแล้วก็อิ่มก่อน
คำหนึ่งไม่ใช่
อย่าใส่จะว่ากินสามคำลงแหละ
ตักเอากินกินห้าก็กินสามค
โอ้
หมูหำ
ลำหน้าเว่าเรื่องผู้สาวจะเบิดมือ
ำ
โอ้แสบตัวนี้บ่ทันโอ้โห
สากเบ้าเนี่ย
ปลาโต
โอ้สามารถที่วดมันยิงลงไป
มันยิงลงไปมันก็ยิง
คนบ่อาย
ปลาขาดเสีย
ป้านเขาเรากินตำมะขามน้ำลายแตกเลย
การเลยอ้วน
ทานเบิดบ่น่ะทานที่จะเบิดบ่
ถ้าบ่ได้ออกมา
อืม
ถ้ามันเปื้อน
ว่าอะไรอีกแล้วเหรอเฮ้ย
บ่เคยอันปลาแดกปรุงมาเองหน่อยเอ้ยปลาแดกกันบองนะเปิดเองดูค่ะเปิดฟ้าดู ลองกินมาดูค่ะ มันเป็นอันนี้เนาะสีสันเพิ่นเบิ่งขอสิลองกินกับ แต่ว่ามันก็กินหัวข่าอยู่นะ ต้องกินข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ตั้งอร่อยมันลงเอง
อืม
คนอื่น
อืม แซ่บแซ่บ
ป้าขึ้นมาขึ้นมา
เด้อเด้อ
เอาเทียบมาป้าเอ้ย กำลังนั่นน่ะ ซอยปลาเนี่ยขั้นผมสิกิน
จับอร่อยมันลงเอง
น้องมิวขึ้นจะโลกก้าหรือเปล่า
ดำนา
มาดำหน้าแล้ว อืม เฮ้ย หกกับสากนี่ผสมกันเลยเนาะ
สากมันเบาบ่ได้ฉากออกมา
ใส่เลย เพื่อกินแล้วมันติดใจนะ
เพราะว่าเบาออกมานะกินเองว่า
ขั้นสมเจ้าก็มาอยู่บ่เตี้ย เออ
อืม อืม
เย็นตลาดบ่ได้ มีแต่ของแพง
โอ้ย แพงเลยยัง
เงิน 100,000 ซื้อได้บ่พอสองอย่าง
แม่นหามือไว้
จะคือหูลุงแหละ
โอ้ย เอาก็ไปแพง
จะไปเองบ่ได้
โอ๊ย กับบักมา โอ้ สายสากแบตอันหนึ่ง 60,000 บัดไปซื้อ บัดสิซื้อส่งนุ่งกับแพงโพด ต้นละ 300 กว่า เรื่องบ่เอาซะ
คือบ่หัวโป่งเลย ซื้อมาแล้วก็จะขาย
ใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย
มันเจ้ามันก็โตหัวโต ร้อย
ผู้เอาอุ้มหลานน้อยมาเลย
แข่ง แข่งลิ้น
ลุงแหล่โทรหาโอมดู โอมโทรมานี่
แต่ต่อไปว่าพลาสติกโอปติกเบย์แล้วจะว่าโอ้ย อ่ะ ขนมโอมแบบนี้นะ
โอ้ ไปหาโทรหาผัวเพื่อนอีก พี่น้อง ใส่ปลาแดกเลยมันเขย่าเขย่า เป็นนัวธนรงค์หน่อย
มีสัญญาณเบิ่ง
คือผู้ใส่ผักอีกหน่อย ผักอีกขะแยงก่อน
ไปแม่ผู้อู อยากนอนแล้ว เอาขึ้นอู อยากนอน
ต้มปลาใส่ผักขะแยงก็แซ่บคือกันเด้
เบิ่งแต่การ์ตูน
ทางสุรินทร์
นอนลิ้นเบิ่ง เบิ่งอยู่อู
ต้มกบ ต้มปลา
อยากนอน
ผักขะแยงลงไป ค่ะ
เดี๋ยวฝนตกอีก
ฝีมือสาวจ่อยแซ่บแน่นอนพี่น้อง
มาจะซื้อเติบและกบน้อย
ยัง
กบน้อย
เกลือบ่หรือยังนะ แป้งนัว
มันขึ้นหาเนี่ยบ่เห็นกบน้อยจักโต
เจอผู้ชายไปบ้าน
น้ำลายแตกเลย
แป๊บหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย ส่งกูขาด ได้ยินเสียงปอดโลด ขาดดากเลยบ่จัก
มักส้มๆ อยู่บ่ต้มปลานี่
ต้มส้มปลา มึงให้เอ็งซิมึงดูค่ะ อาจารย์มึงดู เออ อาจารย์มึงดูค่ะ เป็นไร
เดี๋ยวเขาพอไปได้
เดี๋ยวเอาไว้อยู่
เบิ่ง
มันพอไปได้ครับ
ขาดก็ดีป่ะ ปลาแดกใส่อีก ใส่ปลาแดกด้วยหน่อยหนึ่งเลย
เอาปลาแดกกระปุกจะได้ให้สาวจ่อยแสบมัน
นี่ แต่ว่าแบบใช่
จะลงดำนามาแรงเลย มื้ออื่นมันมาซอยได้ ดำอีกเลยได้
มันน่าหัว
อีกทีหนึ่งเลย โอ้ย ปลาตัวปลาแดกหึงเลย
ปลาแดกผักได้
หวานเนาะ
แซ่บแล้ว
ยกโคกเลย ยกโคกหันหน้ามาคุณค่ะ ซีปากอีจอยบ่ค่อยปานใดมันเนี่ย โอ้ โคกแม่ย่ามึงแตกซะจอย
แน่นอนนะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มันคือมืดจังวะเฮ้ย
ของมดมันมืด
โอเค
เลือกกันดับไปเลย
พี่น้อง สามห่อนี้เฮาก็สิได้ลาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี โอ้ย น้ำลายแตก ไปแล้ว